วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและเป็นการทดสอบทักษะของพนักงาน ดังนั้นหากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ ขอให้ทุกคนรับชมด้วยความสนุกนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะสุวรรณพัฒนา challenge กลับมาอีกแล้วนะคะ งงไหมคะ มีทั้งพี่เอแล้วก็น้องเอมแห่งสำนักงานใหญ่
ไม่งงค่ะ
ไม่งงเหรอพี่เอก็ไม่งง
ห้ามงงนะคะ ห้ามงงนะคะ
วันนี้ challenge เรามีเกมใหม่มาฝากพี่เอเขาอีกแล้วนะคะ รู้ตัวหรือยังคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ <laughs> ว่าจะโดนอะไรบ้าง
เกมใหม่ของเรานะคะ เนื่องจากพนักงานขายต้องมีทักษะเรื่องตัวเลข เรื่องลายทอง ฉะนั้นนะคะก็เลยจะเป็นนับเลขกับลายทองค่ะ
ไม่เก่งเลขนะ
<laughs>
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เหมือนเสกไหมคะ อยู่ดีก็ครบ5คนเลยเนาะ เกมวันนี้นะคะที่บอกไปก็คือนับเลขกับลายทอง คือนับอยู่
เล่นยังไง
คือเกมนี้เชื่อว่าใครที่ชอบสังสรรค์ก็จะง่าย อุ้ยทำไมหน้าทุกคนเหมือนแบบสังสรรค์บ่อย หน้าทุกคนดูสังสรรค์บ่อยใช่ไหมคะ ก็คือเกมนี้นะคะเราจะให้นับเลข ซึ่งปกติเราอาจจะนับ เราจะห้ามสมมติว่า1ถึง10อย่างเงี้ย เราห้ามนับ2ใช่ไหม2ก็จะเปลี่ยนเป็นตบมือถูกป่ะ อ่ะสมมติพี่ ห้ามนับ2กับ5อย่างเงี้ย อ่ะลองนับนะ1อ่ะลองสิ
ฮะ
3สิ3
สาม สี่
5อย่างเงี้ยคือแพ้ อันนี้คือทดลองไงทดลองแบบแม่ให้ดูว่าอันนี้มันเป็นเกม
ไม่ทดลองทดลองทดลองอ๋อคือเหมือนว่าคู่ก็คือตบมืออย่างนี้หรือเปล่าขี้ก็คือให้พูด
อะไรอย่างงี้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็แบบเรามีลายทองเยอะใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนจากการตบมือเป็นพูดชื่อลายทองแต่ห้ามซ้ำกัน ทำไมอ่ะ ขอหน้าพี่เอเขา ไม่ยากเราเชื่อว่าสาขานี้ทำได้แล้วเป็นเกมแรกเราจะเปิดสถิติ นับว่าใครจะนับได้นานที่สุดสำหรับ4สาขา เดี๋ยวไปแอบหาของรางวัลให้
วิ
เดิมพันสูงนะ
ขี้ให้พูด คู่ให้ตบ
คือใครนับถ้าเลขหนึ่งคนที่นับเลขสองก็คือต้องพูด
ต้องเป็นผู้ลายทอง
อะไรทอง
ห้ามซ้ำ ห้ามซ้ำ ห้ามซ้ำ
กรี๊ดสิครับกรี๊ดเลย ไม่ต้องกลั้นเอาไว้ ระบายมันออกมา
ห้ามซ้ำเอง พี่เอบอกเองว่าลายทองเรามีเป็นร้อยลาย
ร้อยอะไรอาจจะมาวนกลับมาลายเดิมก็ได้
ทำไมหน้าทุกคนจากมั่นใจไม่มั่นใจ เอางี้เดี๋ยวได้ให้เรียงก่อนว่าใน4คนนี้ใครจะเริ่มเป็น1เนาะ
นี่เลยเรียง
เรียงยังไงดี เอาอย่างนี้เลยนะ
เรียงเรียงอย่างนี้เลยค่ะ
อันนี้ให้เริ่มนับจากตรงไหนไหนไป1อันนี้1หรืออันนี้ไป1
หนึ่งก็ได้
ให้โอกาสหัวหน้าสาขาหน่อย ให้โอกาสหัวหน้าสาขาคิดหน่อย
ฉันเป็นคนสุดท้ายเหรอ
เอาจริงเหรอ
หนักอยู่นะ
ให้หัวหน้าก่อนก็ได้ค่ะหัวหน้าเปิดก่อนเลย
โอเคค่ะ งั้นตาแรกเราเอาแค่3ตัวเลขพอเนาะ3ตัวเลขก็คือ2 5กับ7
257 257ก็คือ22อะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่ก็คือ
ก็คือห้ามพูด
2นะ ใช่2 12อะไรเงี้ย15 17
เอาเขียนเลขแล้วก็แปะไว้ได้ไหมคะ
อุ้ยไม่ได้สิถ้าเราแปะ
นี่ก็สั่งสรรค์นี่มันง่ายมากเลยนะสั่งสรรค์นี่มันง่ายมากเลยนะสั่งสรรค์นี่มันง่ายมากเลยนะ
ไม่ยากอันนี้แม่เปลี่ยนจากตบมือเองเป็นลายทองแต่ว่าแค่ห้ามซ้ำกัน เดี๋ยวก่อนเข้าเกมเราก็ต้องมารู้จักก่อนใช่ไหมว่าใครเป็นใครบ้าง อันนี้ใครเอ่ยไม่เคยเห็นหน้าค่าตา
น้องใหม่ค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องพรค่ะ
อันนี้น้องใหม่น้องพรทำงานมา
ยังไม่ครบยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ
อ่ะก็โดน challenge แล้วนะคะนี่คือการรับน้องเนาะอ่ะคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะสกายนะคะคนสวยคนงามเหมือนเดิม
เล็กพริกขี้หนูของเรานะคะพริกขี้หนูอ่ะแล้วคนข้างหลังเรา
สวัสดีค่ะชะเอมนะคะ
ไปแล้วค่ะไปกันหมดแล้วค่ะตรงนี้ คิดว่าวันนี้ใครจะเอาแชมป์มาฝากสาขาอันนี้เราปทุมสายใน
แน่นอนก็ต้องเป็นคนสำนักงานใหญ่อยู่แล้ว
มาค่ะมาแล้วปทุมสายในค่ะ
ปทุมสายใน
อันนี้ใครคะเนี่ย
หนูเอค่ะ
หนูเอนะคะพี่เอทำงานมาเท่าไหร่แล้วคะ
1 2 3 4 5 12ค่ะ
ปีนี้ปีที่12นะคะนับเลขทายทองกับคน12ปีกับคน ไม่ถึงเดือนเดี๋ยวมาดูว่าใครจะคว้าแชมป์ได้บ้างไหม
หนูค่ะ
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 แชมป์คือแชมป์ออกก่อนหรือแชมป์อยู่จบออกจบออก พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เรียงที่ไหนใครหนึ่งนะคะอันนี้หนึ่งเหรอ
สลับตำแหน่งกัน
สลับตำแหน่งกัน
พร้อมนะคะอันนี้คือหนึ่งเนาะ2 3 4อันนี้คนที่สี่เนาะกติก เอาเลขใหม่ไหมล่ะ
ไม่คุณจำเมื่อกี้
ทวนกติกาอีกรอบนะคะเราจะใช้เลข2 5และ7ในตอนแรกเนาะซึ่ง2กับ5กับ7ให้เปลี่ยนเป็นลายทองและเป็นลายทองห้ามซ้ำกันนะคะรวมไปถึงเลขคู่เนี่ยก็ให้เป็นคู่ท้ายเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่านี่ mini heart มาน่ะเขาจะทำได้ยังไงเนาะพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ทำไมน้องแม่พูดแปลก
พร้อมเราเริ่มได้เลยค่ะ
1ลายเบนซ์ค่ะ
3
4
5ไว้5 6ค่ะ
กระดูกงูค่ะ
8
9
9
10
11
ลูกคิดเกี้ยง
12
ไปแล้วหนึ่งคนค่ะ
ไม่ฉันได้พูดแล้วไงพี่ต้อง13
สั่งสรรค์นี่มันง่ายมากเลยนะ
คือเจอคนตกรอบแล้วหนึ่ง
อุตส่าห์มองหน้าโอ้โห
ไปแล้วนะคะอ่ะไปพี่เอลก่อนนะคะเหลือ3คนเนาะเหลือ3คน
ตายแล้ว
เอาอันนี้ไม่ใช่ซ้อมเหรอ
ไม่ซ้อมเอา
ถ่ายจริง
ต้องซ้อม
ถ่ายจริง
ไม่เป็นไรค่ะเรามี2รอบเรามี2รอบไปแล้วนะไปแล้วหนึ่งตอนนี้ลายทองออกไปแล้วนะคะพี่เอก็คือมีเบนซ์ผ่าหวายกระดูกงูแล้วก็ลูกคิดเกียง
กระดูกงูไปหมดเลย
มันเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอดูกงูคน
ไปแล้ว
อ้าว อย่าซ้ำสี่ลายที่เอ่ยไปแล้วนะ อย่าซ้ำสี่ลายนี้นะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่นะ ใครเป็นหนึ่ง
หนูก็ได้ค่ะหนูก็ได้ค่ะ
อุ้ย อุ้ย
มาสู้ๆนะ
เอาแล้วนะ พร้อมนะ ไปค่ะ
หนึ่งซีตอง
สาม
สี่อ้าวทำไมน้องดู ถวาย
โดนถวายซ้ำถวายซ้
ฮาวาย
ำถวายซ้ำมาค่ะสองคนสุดท้ายใครจะเริ่มใครจะคนเริ่ม
เอาหนูหนึ่งอ่ะหนึ่ง
โป่งยอดนิยม
สองสาม
หวายราชินี
ห้า
โดน
ฉันต้องพูดห้าสิพูดสี่สิ
เออเกมแรกใครได้เอ่ย เด็กใหม่นะคะทุกคนโอเคเก่งมาก
คนไม่รู้ลายทองเลยน่าจะดีที่สุด
เออชนะเฉย
ชนะแบบงง
อ่ะรอบที่สองสลับที่ไหมอยากสลับที่ไหม
ไม่ได้ฉันต้องชนะ
เออ
สกายมาอยู่นี่มา โอ้ยเราไปอยู่ไกลกันได้ไหมเยอะ
เราใช้เลขเดิมแล้วกันเนาะจะได้ไม่เครียด
โอเค
อันไหนฝั่งไหนเริ่มหนึ่ง
นี่ละกันฝั่งนี้นะคะ
อ้าวสองก็พี่เอเนาะ
257ไม่มี9
ไม่มีเก้าค่ะ257
รอบที่สองพร้อมนะคะ เริ่มค่ะ
หนึ่งค่ะ
บิดโป่งปั๊ม
สาม
สี่เป็นแพรค่ะ
หกบิดห่วงห่าง
แปดเอ้ยเจ็ด
เจ็ดได้แล้วไง
ก็บิดห่วงห่างไง
แปดเอ้ยเจ็ด
ก็
ถูกแล้ว
5 6 7 8ก็ต้องเป็นแปด
ก็ไม่แปดไงหนูมาเจ็ดไงเมื่อกี้
อ้าวเหรอ
ใช่ไปออกมาก่อนไปออกมาออกมา
แปดเอ้ยเอ้ย
ไม่ถึงทำกับฉันได้
แล้วใครเป็นคนที่หนึ่งไหมเอ่ย
ก็ต้องเป็นหนูแล้ว
เอาวนกลับมานะคะอ่ะได้ พี่หน้าพี่เอท้อใจ
สอง
อ่ะพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
หนึ่งค่ะ
โรมิโอ
สามสี่ค่ะ
บิดจริงใจ
ห่วงคู่ค่ะ
8
9 10
9
ไม่ ทำไมเล่าเอาเมื่อกี้อะไรอ่ะ
11ไงอ๋ออ๋อ ไม่ออกอีกแล้วไม่ออกอีกแล้ว
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
สกายกับเอมอ่ะใครจะเริ่มสลับไหมเอมเราเป็นหนึ่งไหมอ่ะชิงก่อนเลยเหรอ
ลูกประคำ
สาม
สี่
ดิสโก้
ลูกเดือยเอ้ย
เอมได้แล้วเอมได้แล้ว
นี่ก็ถนัดแต่ไล่อยู่นั่นแหละ
เฮ้ยหนูไปมองแล้วหนูก็พูดออกมา
อ่ะรอบสุดท้ายพอประจำตำแหน่งเลยค่ะตรงไหนดีรอบสุดท้ายพอรอบสุดท้ายพอจะเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งไม่ได้
จะเป็นหนึ่ง
เอานี้จากสองเถอะอุ้ไม่เอา
จุดจบออก
สองอีกแล้วเหรออ่ะสองอ่ะสอง
รอบที่สามค่ะรอบสุดท้าย
หนึ่ง
ลูกเดือยสาม
สี่สรยุทธ์
สรยุทธ์ไม่มีสรวิทย์
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย ไม่ต้องกั้นเอาไว้ ระบายมันออกมา
จะหัวสมองจะเล่นอย่างเดียวเลยสรวิทย์ไม่ใช่สรยุทธ์
สรยุทธ์ในสภา
สรยุทธ์ประกาศข่าวไม่อยู่ในสภา
3สรวิทย์ไม่ใช่สรยุทธ์ประกาศข่าวไม่ได้แต่ใส่แล้ว สวย
หนึ่งเจ็ดดาวค่ะ
สาม
ออกไปแล้วสี่ธุรกิจลอยค่ะ
หก
อะไรดีเนาะแบบนี้
อ่ะออกอุ้ยพี่เอได้ชิงรอบนี้พี่เอได้ชิงพี่เอได้ชิง
สกายเล่นกับใคร
ไม่เล่นค่ะหนูเล่นพี่
หนูไปเล่นพี่เอแน่นอนค่ะ
มองไลน์ทำไมอ่ะมองไลน์ทำไม
อ่ะใครจะก่อนใครจะก่อน
เอาเลยหนึ่งพี่เอสู้
บิตามะ
สาม
สี่
เม็ดข้าวโพด
หกเอาดิ
นึกชื่อปองอ้อย
แปด
เก้า
10
11
โซโอ
13 14ทองหยอดทองหยิบ
ทองหยอด
เอายังได้อยู่ได้อยู่ทันยังทันยังทัน
มีเหรอทองหยอด
ไม่มีไม่น้องเขายังหยิบกลับมาทันไง
16เอาอีกแล้วไม่ลืมหรอก
สี่เสา
18
19
ดิสโก้
ไม่ใช่ใช่
อุตส่าห์นับไปแล้วกัน20 2
เอาเลยกายเล่นกับใคร ก็20ก็มี2ไหมล่ะ
ไม่ก็มันอยู่ข้างหน้าข้างหน้าไงอุตส่าห์เข้าชิง
โอ้โหเล่นกัน
โอ้อ่ะให้อีกครั้งรอบสุดท้ายให้พี่เอเผื่อพี่เอเขาชนะรอบนี้สุดท้ายแล้วน้องจะได้กลับอ่ะสุดท้ายสี่รอบ
เอาใหม่เหรอ
ยอมพี่เอเขากันนะเลขอะไรดีคะหนึ่งไหม
หนึ่งฮัลโหล
สาม
สี่
คิดสิ
เบนแพ
6 คิดสิ
ทำไมหัวเราะพี่เอ
ไพลินหยดน้
เอาสักแปดปริญญามีคู่
9
10
11
บิดจริงใจ
13
14
เอากูอีกเยอะ ปิดตามะ
16
ยิงตัน
18
ยิงแน่
19
20
21
กดกิน
23
24
บิดยุ่ง
26
อะไรเนาะโซโอ
28
29
30
31
พิกุล
33
34
ตกอีกแล้ว สี่เสา
25เอ้ย
แบบว่า
ออกไปแล้ว11ลายด้วยออกไปแล้ว11ลายรอบนี้ที่ได้เยอะๆนะคะ พี่เอยังมีลุ้นได้ที่หนึ่งอยู่เห็นไหมล่ะ
ให้พี่เอเหอะ
ให้หนูเหอะ
ให้พี่เอพี่เอชนะอยู่แล้ว
ถามนะหนึ่ง เอาแล้วสิเขานับแล้วไง
เหรอรับแล้วเหรอ ไม่ข้าวโพด
3
4
ลูกเดือย
6ตกกู โรมิโอ
8
9
10
11
ชี้ฮะ
โอเค
รอดอยู่รอดอยู่ชีฮะ
10 3
14
อะไรนะ8เสา
16
เสือโคร่ง
17
ออก
17ไปแล้วออก
พี่เออุตส่าห์นึกไว้ว่า17ห้ามพูด
17
ให้พี่เอพี่เอชนะอยู่แล้ว แล้วมา17ทำไมอ่ะ
ก็7ไงแล้วก็เอก็ต้อง8ไง
แล้วแบบ17แล้วหนูก็พูดออกพี่เอ
ไม่พี่เอตั้งใจจะพูด18แต่พี่เอมาพูด17อ่ะ
จบ
จบ
ไม่เป็นไรพี่เอเสียสละให้น้องไม่เป็นไรพี่เอเสียสละให้น้อง
เออ
สวย อ่ะเริ่ม1 2
ใครหนึ่งก่อน
อ่ะหนึ่งก็ได้
ออกไปแล้ว17ลายนะ
1
ผาวาย
3
4
คดกิจ
คนกิดไปแล้ว
ว้าย
สกายพูด
กดกิน
เอ๊ สองตาใช่ไหมชนะสองตาเลยค่ะ พี่เอเศร้า challenge วันนี้พี่เอง่ายไหม
ง่ายมากเลยค่ะ
ปวดหัวนิดหน่อย
ใช้สติเยอะมากเลยค่ะ
ต้องมีสมาธิแล้วก็สตินะคะ
ตั้งแต่เล่นมาดูเกมมาอันไหนยากสุดคะพี่เอ
ไม่ยากไม่ยากสักเกมเลย ไม่ยากไม่ยากสักเกมเลย
จริงใจหน่อยเอาเหมือนปิดจริงใจแล้วเมื่อกี้ โอเคค่ะวันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูเนาะแล้วก็ขอบคุณทางสาขานี้ที่น่ารักกับเราด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนชอบไหมเอ่ยฝากช่องทางกับไอ้นี้หน่อยเร็วเราร้านเราหน่อย
สาขาปทุมสายในนะคะ จะตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลกรุงไทยเนาะจะมีป้ายศูนย์ไตเทียมนะคะ ก็จะมีพนักงานน่ารักน่ารักถึง 4 คนนะคะ คอยบริการลูกค้าที่น่ารักอยู่เนาะ
แล้วก็จะฝากช่องทางการติดต่อทางโซเชียลนะคะ ตอนนี้มีทั้ง TikTok YouTube IG Facebook Line มีทั้ง5 Account
ค่ะฝากลูกค้ากดติดตามด้วยเนาะ
SWP Family นะคะ
แล้วรายการเรารายการอะไรคะ
งง
เปิดถ้าชอบอะไรสนุกนี้ดูรายการสวนพัฒนาอะไรคะแม่ ชา
ชา
สุวรรณพัฒนาชาเลน
จะกินชาแล้วตอนนี้นะหิวชา
สุวรรณพัฒนา challenge นะคะ ไม่ใช่ชา
ออกอากาศที่ไหนคะพี่เอออกอากาศที่ไหนคะ
ออกอากาศที่สาขาปทุมสายในนะคะ
ช่อง YouTube ค่ะ
ออกที่นี่เหรอ
พูดต่อเนื่องได้มากสุด 18 ล้าน เดี๋ยวมาดูว่าสาขาอื่นจะได้เท่าไหร่ เจอกันนะคะ ทุกคนไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย